คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็เช้าหน่อยนะทุกคน พอดีนอนเร็วก็ตื่นเร็ว อ่ะ ก็วันนี้อยู่หน้าเกม Caishen Wins นะ ไอแปะ อ่า เหมือนเดิมนะคะ มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ ก่อนที่มันจะปิดปรับปรุงเนาะ อ่ะ ก็เป็นช่วงเช้านะคะ มีสองค่ายนะ พี จี กับ Joker โอเค อ่ะ มีคนไปเล่นในแปะอยู่นะ ก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะคะ ในเวลานั้นๆเนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียนะคะ อ่ะ ก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ทุกคนก็จะเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มได้ด้วยนะ อ่ะ เพื่อนๆเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงกันในกลุ่มเนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ไป let's go อ่ะ มาค่ะทุกคนทุนสี่ร้อยบาทนะวันนี้ ขอไปสี่แล้วกันนะ ทุนสี่ร้อยนี่ ซื้อฟรีเบ็ดห้าได้ สบายเลยนะทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆก่อน ไม่ต้องรีบ ได้สิบต่อ สวย ห้าบาท คิว อื้อหือ เค เจ เอา เอ้ย ได้ลุ้นฟรีว่ะ เออ มาดิ ไม่ต้องได้ซื้อนะทุกคน เข้าเองเลย ขอหมุนหน่อย อีกทีเดียว อีกทีเดียว สวย โอ้โห หมุนเร็วด้วย สวย หมุนเร็วนี่เสียวๆอยู่นะทุกคน เพราะหมุนเร็วทีไรนี่ลงดำทุกทีเลย โอเค พอไป ได้ประทัดต่อสิบถุงเงิน สวย สองร้อยสี่สิบสาม ชิงฉาบ คิว เอาได้สองตัว เจช่องแรก อื้อหือ ไอแปะ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาท อ่ะ แปะนอน มาเพื่อน แปดร้อยยี่สิบห้าบาท เลิกได้เลยเนี่ยทุกคน หรือว่าจะเลิกดี เร็วไปไหม ชิงฉาบ ชิงฉาบช่องแรก อื้อหือ ชิงฉาบช่องแรก โอ้โห แปดสิบเก้าบาทรางวัลก้อนโต สุดท้าย โคตรคุ้มเลยทุกคนเข้าเองได้พันเจ็ด แต่ว่ามันเลิกไม่ได้ไง เออ มันเพิ่งจะ สามสี่นาที ห้านาที โอ้โห สิบช่องแรก สวย เฮ้ย ไหลดีอยู่นะเนี่ย อู้ยังได้อยู่ เจ คิว อื้อหือ ซื้อต่อดีกว่าไหม เอาเบ็ดห้าแล้วกัน อ่ะ ไป มา เบ็ดห้า เบ็ดสี่ทำได้พันเจ็ดนะ เบ็ดห้า เสียวอยู่นะ แต่ว่าเราก็กดไปได้ เฮีย โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำ เอาใหม่ สวยเพื่อน โอ้โหยโอ้โหยโอเคเพื่อน ไปต่อเพื่อนอีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียว โอ้โห โอ้ โอ้โห สองพัน โอ้โห สามไม้ ไม้ที่สี่แล้วนะ ขอละ ขอละ ไม้ที่สี่ ขาดทุนมาก สวย อื้อหือหมุนเร็ว อย่า โอ้โห โอ้โห เกินไปว่ะ แม่ง โอ้ย ไม้ที่ห้า โอเค ไม้นี้จะไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ สวย ผ่านไป อ่ะ สี่ไม้ติด อื้อหือชิงฉาบ โอ้โห ชิงฉาบโคตรสวย ขอทุนคืนหน่อยเหอะ สองพันกูนะ ขอคืนเอาไปเริ่มใหม่ ร้อยเก้าสิบสองบาท อ่ะเหลือสิบหมุน โอ้โห กูเสียไปพันหนึ่ง คิว คิวช่องแรก โอ้โห โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย โอ้โห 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 ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มกับที่เสียไปแล้วลงดำเลย โอ้โห ห้าร้อยบาท กลับไปเบ็ดสี่เหมือนเดิมดีกว่านะ ดีแล้ว มา ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะ โอ้โห มึงก็มาฉิวฉิวเฉียดเฉียดอยู่ตรงไอ้หลุมดำเนี่ย เฮ้ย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  สวย มา พอ อุ้ย สวย ร้อยสิบห้าบาท โอเคอยู่ โอเคอยู่ ชิงชาบ อื้อหือ ชิงชาบ ช่องสาม อื้อหือ ชิงชาบ โอ้โห อ่ะ ได้มาสี่ร้อย ได้ทุนคืน เรียบร้อย โอ้โห คิว โอเค สวย ได้ปลาอยู่ อ่ะ แปดสิบสามบาท จบ กำไรสี่ร้อย เบ็ดสี่นะ ซื้อสองร้อย ต่อเลยเบ็ดสี่นั่นแหละ เบ็ดห้า ไม่ได้เรื่องนะ เบ็ดห้า เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอเค เบ็ดสี่นี่ยังไม่ลงดำเลยนะทุกคนสักไม้เดียว ตั้งแต่เล่นเบ็ดสี่มาเนี่ย ไม่น่าเลยนะเมื่อกี้ไม่น่าปรับขึ้นเบ็ดห้าเลย อุ้ย ถุงเงินว่ะ สวย ชิงชาบ เจ ช่องแรก สูงหวย อุ้ย สิบมาเพื่อน อื้อหือ อืม ได้ ได้ทุนคืนแล้วทุกคน พอละ ไม้นี้เลิกแล้ว แตกในไป ช่องเยอะขนาดนี้ ต้องลงแล้วแหละ โอ้โห อย่างน้อยได้เคช่องแรกหน่อยก็ยังดีนะ สี่หมุน อื้อหือ ประทัดช่องแรก โอ้โห สวย เจ โอ้ย ได้ว่ะ โอ้ย ได้ปลาว่ะ เจ็ดร้อย เอาดี หนึ่งพันสี่สิบสามบาท สุดท้ายพอดีเลย อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท พอนะทุกคน ก็เกือบตายแล้วนะ กับเบ็ดห้านะ ลงดุม เออ ลงดุม ลงดุมอะไร ลงดำ ลงดำห้า เออ สี่ไม้ติด หรือห้าไม้ติดวะ จำไม่ได้ อ่ะ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย